นมัสการครับหลวงตา วันนี้ไม่มีคำถามครับหลวงตามาส่งการบ้านครับคราวที่แล้ว เอ่อ คราวที่แล้วหลวงตาจี้ว่ามันมี มีพอเข้าใจผิดว่าเวลายึดถือเป็นตัวตน แล้วพยายามจะดับตัวตนเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิดจริงๆต้องมองให้ถูกว่ามันไม่มีตัวเราตั้งแต่แรกไม่งั้นอย่างนั้นเนี่ยมันจะพยายามไปดับตัวตนซ้ำแล้วซ้ำอีกเข้าไปลึกลึกเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะไม่สิ้นสุดแล้วมันก็ทุกข์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับหลวงตาแล้วก็ มันก็มีมันก็ยังดิ้นรนค้นหานะครับแล้วก็มีอยู่หนึ่งวันที่ได้ฟังหลวงตา พูดกับ ทางอุบาได้พูดกับหลวงตานะครับว่าทุกคนที่มาเนี่ย ก็มาด้วย การโกหกก็คือข้างในอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง หรือว่า มาเพื่อจะหาคำตอบหรือว่ามาพูดความจริงอย่างเงี้ยครับผมก็เดินน้อมตามแล้วมันก็นึกนึกถึงตัวเองขึ้นมาว่า ทุกครั้งที่มาก็เหมือนกันเลย มีแต่จะเอาจะเอาจะเอาบางอย่าง มาทุกครั้งที่มาก็จะเอาอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับหลวงตา แล้วพอพอได้น้อมตามเนี่ยมันก็รู้สึก เหมือนรู้สึกสลดนะครับ พอรู้สึกสลดปุ๊บมันก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นการละอายใจว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยก็มาด้วยตัณหามาด้วยความอยากจะเอาอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นก็เหมือนความอยากมันก็ความดิ้นรนมันก็ลดน้อยลงไปนะครับหลวงตา แล้วก็ ก็ประมาณนี้ครับแล้วผมก็ได้ ตอนนี้ปัจจุบันก็เหมือนกับอยู่อยู่กับรู้ไปเรื่อยๆครับพอเห็น อยู่กับรู้กับมุมมองที่หลวงตาสอนมาว่าเออมันก็ไม่มีเรามันไม่ใช่ว่ายึดถือแล้วพยายามจะไปดับมันอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
อยู่กับรู้มันก็ยังเอาตัวเราไปรู้อยู่
ตัวเราไปรู้เหรอครับ
มันเอาตัวเราไปรู้ ที่เราบอกอยู่กับรู้เนี่ยแต่ไอ้รู้เนี่ยมันเอาตัวเราไปรู้
ยังยึดยึด ยึดการรับรู้อย่างนี้ใช่ไหมครับว่าเป็นเรา ครับ
คือมันพยายามเอาตัวเราไปรู้เพื่อให้เราไปไปเอาอะไรไปได้อะไรไปเป็นอะไรไปรู้ไปเห็นไปเป็น มันเอาตัวเราไปรู้เพื่อผลประโยชน์ตัวเรา
ครับ
คือเรานี่พยายามรู้ไว้พยายามรู้ไว้พยายามรู้ไว้เพื่อให้เราเนี่ยไปได้อะไรไปเป็นอะไรไปบรรลุอะไร มันเลยเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานรู้ด้วยอวิชชาตัณหาอุปทาน
ก็ยังยังเรื่องเดิม
ก็เนี่ยก็เห็นว่า ไอ้รู้เนี่ยที่เราตัวเราไปรู้เนี่ยมันพูดได้ มันคิดตึกตองปรุงแต่งได้มันมีความพยายามมีความดิ้นรนเพื่อช่วยตัวมันเอง ให้พ้นทุกข์ให้นิพพาน เราเห็นว่าไอ้ที่ตัวเรารู้เนี่ยที่จริงอะมัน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 ดิ้นได้ มันมีความอยากได้มันมีความอยาก มันมีความพยายามมีความดิ้นรนมีความค้นหามีความวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์ ดังนั้นเนี่ยมันแสดงว่ามันเอาตัวเราไปรู้มันจึงอยากได้จึงมีความอยาก ดิ้นรนค้นหาพยายามพยายามพยายาม เราก็เห็นว่าไอ้เนี่ยความดิ้นรนค้นหาความพยายามพยายามเนี่ยเป็นสังขาร แล้วก็สังขารเนี่ยมันเราก็สาวหาต้นตอของมันไปไม่ใช่สาวไม่ได้มีตัวเราไปสาว คือ สังเกตให้เห็นด้วยเนี่ยต้องฝึกอย่างหนักสังเกตให้เห็นว่าสังขารทุกปัจจุบันคือจิตสังขารที่แสดงความรู้สึกนึกคิดตึกตองปรุงแต่ง แสดงกิริยาอาการทุกปัจจุบันเนี่ยมันมันเกิดที่ไหนอ่ะไปหาจนพบที่เกิดที่ดับของมันมันเกิดที่ไหนอ่ะ จิตสังขารที่แสดงกิริยาอาการทุกปัจจุบันขณะเนี่ยทุกความรู้สึกนึกคิดตึกตองปรุงแต่งวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์ ประมวลผลพยายามพยายามเนี่ยมันเกิดที่ไหนและดับไปที่ไหนเกิดที่ไหนดับที่ไหนเห็นที่เกิดที่ดับของสังขาร มันเกิดที่ไหนอะสังขารมันเกิดบนท้องฟ้าไม่ได้เกิดที่ใต้ดินไม่ได้มันเกิดที่ไหน
ก็เกิดเกิดอยู่ข้างในแต่มันเกิดจากความไม่มีอะไรขึ้นมา
มันเกิดมาจากความไม่มีอะไรก็คือใจอ่ะ มันเกิดที่ใจและดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจ แล้วเราก็จะพบใจเมื่อเราพบที่เกิดที่ดับของสังขารเนี่ยแล้วเราก็จะพบว่าใจเป็นยังไง เพราะสังขารเนี่ยมันเกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจ เมื่อเราเนี่ยสังเกตเห็นที่เกิดที่ดับของสังขารเนี่ย ก็จะรู้ว่า สังขารทุกปัจจุบันเนี่ยมันสังขารออกมาจากใจ ใจที่ไม่มีแม้แต่ตัวจิตตัวใจไม่มีอะไรปรากฏเลย เราจึงรู้ว่าใจมันเป็นความว่างเปล่าที่ จากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาว่างเปล่าจากความปรุงแต่งว่างเปล่าจากแสงสีเสียงว่างเปล่าจาก ความปรุงแต่งว่างเปล่าจากความเกิดดับใดๆทั้งหมด เพราะฉะนั้น ไม่มีใครต้องไปทำอะไรแต่สังเกตเห็นจริงๆเห็นที่เกิดที่ดับของสังขารทุกปัจจุบันขณะไม่หลงไปตามสังขารไม่หลงคิดหลงปรุงแต่งหลงพยายามไปแต่สังเกตให้เห็นที่เกิดที่ดับของสังขาร จนเห็นว่าที่เกิดที่ดับของสังขารเนี่ยจิตสังขารทุกปัจจุบันขณะมันเกิดบนฟ้าไม่ได้เกิดที่ใต้ดินก็ไม่ได้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทุกปัจจุบันขณะ คิดมันมันมันแสดงกิริยาอาการต่างๆก็เรียกว่าสังขารหมดจากไม่มีแล้วมีขึ้นมามีแสดงกิริยาอาการแล้วก็ดับไปแล้วเกิดใหม่แล้วจะก็ดับไปเงี้ยเรียกว่าสังขารหมดเลยมันกระยุกกระยิกกระดุกกระดิกกระดิก มีมีการกระยุกกระยิกกระยิกมีการไหวตัวกระเพื่อมกระเพื่อมอะไรเป็นสังขารหมดเป็นสังขารปรุงแต่ง เราก็สังเกตว่าสังขารปรุงแต่งเนี่ยมันมันสังเกตจนเห็นที่เกิดที่ดับของมัน เราจึงพบใจผู้ใดพบใจผู้นั้นพบธรรมผู้ใดถึงใจผู้นั้นถึงพระนิพพาน พบอะไรพบใจที่มัน มันไม่ใช่สังขารแต่มันเป็นที่เกิดที่ดับของสังขาร แต่พบใจอ่ะไม่ได้ว่ามีตัวเราไปพบหรอกคือมันมันรู้ออกมาจากใจ ว่าอ๋อใจมันเป็นความไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏมันว่างเปล่าเหมือนท้องฟ้าเหมือนดังอวกาศ
ครับ
ตอนนี้เรายังอยู่ในขั้นแค่เอาตัวเราไปรู้ พยายามเอาตัวเราไปรู้พยายามเอาตัวรู้ละปล่อยวางพยายามเอาตัวเราไปรู้ละปล่อยวาง แต่ตัวเราผู้พยายามไปรู้ละปล่อยวางเนี่ยเรามันมันมันคิดมันพยายามมีความพยายามมีความคิดตึกตรองปรุงแต่งวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์ตลอดเวลาที่ ไอ้ผู้รู้เนี่ยพยายามจะไปรู้ละปล่อยวางมัน มันมันเอาตัวเราไปรู้ถ้ามันเอาตัวเราไปรู้เนี่ยมันจะ มีความอยากมีความดิ้นรนมีความพยายามได้ ก็ไม่ได้เป็นความผิดนะ เพราะว่า มันธรรมชาติเกิดมามันต้องไปจิตอวิชชาก่อน มันต้องยึดถือจิตหรือผู้รู้เนี่ยว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา มันดังนั้นมันจึงเอาเราไปเป็นผู้รู้แล้วก็ แต่ถ้าเราสังเกตเห็นว่ามันเอาเราไปเป็นผู้รู้เนี่ยมันก็จะสังเกตเห็นได้ไงก็คือว่า ขณะที่เรารู้อะไรเนี่ยมันมีมันมีที่ถ้ามันเป็นเรารู้เนี่ยมันเอาตัวเราไปรู้เรายึดถือเป็นตัวเราเป็นอัตตาตัวตนเนี่ยมันจะมีความอยากมีความพยายามมีวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์ดิ้นรนค้นหาพยายามจะช่วยตัวมันเองให้นิพพาน ช่วยตัวเรานี่เนี่ยให้นิพพาน หรือให้พ้นทุกข์ เราก็เห็นว่าไอ้เนี่ยเราไม่ต้องไปทำลายมันไม่ต้องคิดไปทำลายมันแต่เห็นที่เกิดที่ดับมันมันว่า ไอ้ความพยายามของเราเนี่ยที่ที่มีมันออกมาจากความรู้เนี่ยที่ออกมาจากเป็นผู้รู้เนี่ย และผู้รู้ที่คิดตึกตรองปรุงแต่งวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์ได้เนี่ยที่เป็นตัวเราเนี่ย ที่เรียกว่าผู้รู้ตัวปลอมเนี่ยเราไม่ต้องไปคิดทำลายผู้รู้ตัวปลอมแต่เห็นที่เกิดที่ดับของผู้รู้ตัวปลอมผู้รู้ตัวปลอมคือผู้รู้ที่เป็นสังขารเนี่ยที่เป็นสังขารปรุงแต่ง มันเกิดที่ไหนดับที่ไหนมันเกิดที่ไหนดับที่ไหนมันไม่ได้ผู้รู้เนี่ยมันไม่ได้เกิดที่ท้องฟ้าใต้ดินหรอกมันต้องเกิดที่ใจดับที่ใจ เอ๊ะแล้วใจมันเป็นยังไงวะ ใจมันก็คือที่เกิดที่ดับของสังขารนั่นแหละแล้วเราก็จะพบว่า อ๋อที่เกิดที่ดับของสังขารเนี่ยมันคือความไม่มีอะไรปรากฏเลย มันว่างเปล่าเหมือนดองท้องฟ้าเหมือนดังอวกาศ ในหนังพระเจ้ามหาศาสดาโลกเขาจึงเอามา ที่เอามาฉายอ่ะก็มีคำนี้อยู่เหมือนกัน ที่ตอนนี้ไปดูดิตอนที่พระเจ้าพูดกับ สัญชัยอ่ะ ว่าเธอจงเห็นที่เกิดที่ดับของ ตอนแรกท่านพูดซะก่อนว่า เราหลงไปตามความคิดและอารมณ์เนี่ยคลื่นมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆทำให้เกิดมีความทุกข์มาก เมื่อเรารู้เท่าทันมันซะไม่ตามใจมัน แล้วก็คลื่นเนี่ยมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆ พอใจมันสงบแล้วเราเราก็ค่อยสังเกตเห็นที่เกิดของที่เกิดของคลื่น คลื่นของความคิดและอารมณ์ ว่ามันเกิดที่ไหน สังเกตดีๆว่าคลื่นความคิดและอารมณ์มันเกิดที่ไหน เมื่อเราพบที่เกิดของมันแล้วเราจะรู้ว่า มันเกิดมาจากความว่างเปล่า มันว่างเปล่าเหมือนดังท้องฟ้า ที่สัญชัยพูดว่า เหมือนดังผ้าขาวผืนใหญ่ในจักรวาลและห่อหุ้มทุกอย่างห่อหุ้มสังขารทุกอย่างไว้ภายใน เข้าใจวิธีปฏิบัติยังไง
เข้าใจครับหลวงตา
ไหนทบทบทวนกลับมาสิ
ก็คือ ให้สังเกตว่า เมื่อมีความอยากอยู่เนี่ยทุกครั้งที่มีการกระทบมันก็จะเริ่มมี มี การดิ้นรน วิเคราะห์ปรุงแต่งหรือแม้แต่การน้อมเพื่อจะเข้าใจบางอย่างเนี่ยครับก็ต้องให้สังเกตไปเรื่อยๆว่า มันเกิดมามันเกิดดับจากอะไรว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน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 เกิดมาจากความไม่มีแล้วมันก็ดับไปสู่ความไม่มี ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ไปรังเกียจมันหรือไปชอบมันเนี่ยครับให้สังเกตตัวที่ปรุงแต่งขึ้นมาเรื่อยๆหรือแม้แต่ตัวสังเกตเนี่ยมันออกมาจากไหนมันก็มาจากความไม่มีเช่นกันครับ ครับ
ต้องฝึกอย่างหนักนะอันเนี้ยแต่ที่ท่านฝึกมันคือใช้ความพยายาม
ครับ ครับ ครับ
เอาความมีไปไล่ ไล่รู้ความมี เพราะความรู้สึกว่าตัวเราเป็นผู้รู้เนี่ยเป็นความมีมีความปรุงแต่งแล้วท่านเอาเอาความมีคือสังขารปรุงแต่งเนี่ยไปไล่ ไล่รู้ไล่ละไล่ปล่อยวางไล่จัดการกับสังขารปรุงแต่งที่ที่ถูกรู้
ขอบคุณมากครับ
เนาะมันยังไม่มันยังไม่ถูกต้อง
ครับ
แต่ผู้ปฏิบัติก็จะต้องเนี่ยเป็นทางผ่านของผู้ปฏิบัติจะต้องหลงแบบนี้ก่อน จนเข้าไปถึงความไม่มี
ขอบคุณครับ
นมัสการค่ะหลวงตา ก็ ไม่ได้มากราบหลวงตาน่าจะสักสามเดือนแล้วค่ะ รู้สึกว่าปฏิบัติ ง่ายขึ้นเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆ เร็วๆนี้มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่ทำให้รู้สึกว่าเข้าใจสิ่งที่หลวงตาพูดชัดเจนขึ้นคือ ทำการลงทุนอันอันนึงให้กับธุรกิจที่บ้านแล้วก็เกิดความเสียหายใหญ่มากในหนึ่งวันซึ่งมันก็เห็นความทุกข์ถาโถมคือปกติมันจะมีสติมากกว่านี้แต่วันนั้นมันเห็นเลยว่ามันเอามันสู้อาการไม่ได้มันไปหมดติดกันสามวัน พอมาวันที่สี่เหมือนที่หลวงตาพูดเมื่อกี้คลื่นมันเริ่มสงบลงแล้วมันก็เห็นว่า ทุกอย่างมันเกิดดับจากไม่มีอะไรเหมือนมันเห็นอาการแต่มันไม่เข้าไปแล้วมันก็เลิกทุกข์เลยอะค่ะหลวงตาในวันนั้น ก็รู้สึกว่า พอมันไม่มีตัวเราไปรับสิ่งเหล่านั้นไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ มันก็ไม่ไม่ไปทุกข์ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าการปฏิบัติมันก็เป็นอัตโนมัติขึ้นง่ายขึ้นอยากน้อยลงทะยานอยากน้อยลงแล้วก็มาให้หลวงตาแต่วันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิม <laughs> มาให้หลวงตาดูว่าต้องพัฒนาอะไรไหมคะผิดพลาดอะไรไหม
เห็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นประสบการณ์ตรงมาแล้วมันก็ ความทุกข์มีอยู่แต่ ไม่มีไม่มีผู้ไหลไปกับความทุกข์ไม่มีผู้ไปยึดความทุกข์ แต่สุดความทุกข์นั้นไม่มีผู้ผู้ยึดความทุกข์นั้นก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อไม่มีผู้ยึดความทุกข์นั้นก็ไม่มีผู้ทุกข์ เมื่อก่อนเนี่ยที่เรามาปฏิบัติเนี่ย เราไม่ได้เข้าใจตรงนี้หรอกไม่ได้เห็นตรงนี้ เรามุ่งมาแต่ปฏิบัติตามวิธีการปฏิบัติธรรมรูปแบบปฏิบัติธรรม
ค่ะ
คือเป็นธรรมตามตำรา เป็นธรรมที่เป็นรูปแบบ เป็นธรรมที่นั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นธรรมของสมถะวิปัสสนาเป็นธรรมแต่ชื่อ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นธรรมที่เป็นชีวิตจริงๆเป็นเป็นความเป็นอยู่ของชีวิตจริงๆดังนั้นเมื่อเมื่อก่อนนี้ปฏิบัติมามีแต่การนั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ฟังธรรมแต่เป็นธรรมที่เป็น ตามตำราตามคำสอนที่เป็นรูปแบบที่เป็นที่เป็นตัวสมมติบัญญัติ
ค่ะ
แต่ธรรมจริงๆที่เกิดกับความทุกข์ที่ใจจริงๆไงเรายังไม่เคยได้ ได้รู้มันจริงๆแล้วละมาได้จริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นธรรมที่แท้จริงมันมันคือเห็นอริยสัจ ที่เป็นความจริงในใจของเราในปัจจุบันขณะแต่ละปัจจุบันขณะนี้แหละ ไม่ใช่ว่า ธรรมะคืออยู่ในตำรา ธรรมะคือคำสอนหลวงตาธรรมะอยู่ในไฟล์เสียงไอ้ที่เนี้ย ทั้งคำสอนหลวงตาอยู่ในไฟล์เสียงและกติโพสต์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์และในตำราที่เขาไปเรียนกันในพระไตรปิฎกเนี่ย มันชี้เข้ามาถึงความทุกข์ในใจ และความสิ้นทุกข์ในใจ มันไม่ได้ไป อ่านจำจะสอบได้มันอ่านจำสอบได้ลืมหมด เนี่ยอย่างหลวงตาไปสอบนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกมาสอบได้หมดลืมหมดแล้ว ไอ้นั่นมันเป็นวิชาท่องจำแล้วก็ไปสอบได้ได้ได้นุนอย่างนี้ได้นั่นได้นี่ ได้ตรีได้โทได้เอก ได้มหาปริญญาหนึ่งสองสามเที่ยวจะไปเก้า ได้อย่างผู้ที่เรียนพระพิธรรมก็จะจะได้อย่างนี้เมื่อวานนี้เมื่อก่อนที่เข้ามาได้จนถึงอะไรล่ะมหาบัณฑิตได้บัณฑิต เนี่ย ทำบัณฑิตได้จนถึงขั้นสูงสุดคือทำบัณฑิต แต่มันก็เป็นความจำเอาไปสอบเฉย ทำแท้จริงเนี่ย เมื่อเวลาเกิดความทุกข์ในใจแล้ว มันพ้นจากความทุกข์นั้นได้หลุดพ้นจากความทุกข์นั้นได้ไหม เมื่อเกิดความทุกข์ในใจอ่ะแล้วมันรู้หรือเปล่าว่าเหตุแห่งทุกข์ในครั้งนั้นเนี่ยในขณะปัจจุบันนั้นน่ะอะไรแล้วที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ และเมื่อดับเหตุแห่งทุกข์จะได้ความทุกข์นั้นครั้งนั้นในครั้งนั้นนั้นก็ดับไปนี่แหละคือธรรมะที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสเองว่า เนี่ยพระพุทธเจ้าหยิบใบไม้ใบประดู่ลายมาใบหนึ่งหรือบางครั้งหยิบใบกับใบไม้มากำมือหนึ่งแล้วถามพระสาวกว่า ธรรมะที่พระเจ้าสอนทั้งหมดเนี่ย เนี่ย คือใบไม้ในใบเดียวเนี่ยที่มือถือนี่หรือใบไม้ในกำมือหนึ่งนี่ แต่ที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยคือใบไม้ในป่าใหญ่ไม่ได้เอามาสอน ใบไม้ที่พระองค์สอนอยู่สี่สิบห้าปีเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ก็คือใบไม้ใบเดียวในมือนี่คืออริยสัจสี่ เมื่อมีความทุกข์แล้วเนี่ย อะไรแล้วเป็นเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็เมื่อรู้อะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์และดับเหตุแห่งทุกข์นั้นได้ความทุกข์ในในครั้งนั้นก็ดับไป นี่แน่คือคือธรรมะที่แท้จริงไม่ใช่ธรรมะที่เราไปเรียนตามตำราหรือก็ฟังฟังไฟเสียงหลวงตาหรือฟังหลวงตาสอนแล้วก็ลงลงจากศาลาไปแล้วก็ลืมหมดทิ้งหมด แล้วไปคุยกันจ้อเลย ไอ้อย่างนี้ไม่ได้จะธรรมะ ธรรมะมันเห็น ความยึดถือในใจให้เป็นทุกข์ไหม แล้วทำไมมันจึงยึดทำไมมันยึดไม่ได้ เนี่ยเนี่ยคือธรรมะมันต้องสาวเข้าไปหาเหตุมันยึดยึดอะไรให้เป็นทุกข์ แล้วก็ ทำไมในเมื่อมันยึดไม่ได้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งตัวเราก็ยึดตัวเราไม่ได้ และตัวเขาเนี่ยเราก็ยึดเขาไม่ได้ และสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะ เป็นธุรกิจเป็นข้าวของเป็นสิ่งของเป็นสามีภรรยา พ่อแม่พี่น้องลูกหลานสมบัติพัสถานตำแหน่งลาภยศมันยึดถือไม่ได้จริงๆที่สุดมันเป็นแค่สมมุติ มันเป็นสมมุติสมมุติการชั่วคราวที่สุดแล้วเนี่ย เหมือนกับแสดงละครชีวิตฉาก ชีวิตเรื่องหนึ่งแล้วละครชีวิตนี่ก็อวสานละครชีวิตทุก ทุกละครก็ต้องอวสานลงจบลง จบลงด้วยความตายและความพลัดพราก ระหว่างที่แสดงละครชีวิตอยู่ก็มีความเป็นอยู่ด้วยความทุกข์ ทุกข์เพราะความแก่เพราะความเจ็บความตายความพลัดพรากความไม่สมหวังความไม่สมปรารถนาความผิดหวังเนี่ย เนี่ยเมื่อประสบกับไม่เป็นที่รักที่พอใจก็ทำ ก็ทำธุรกิจผิดพลาด ก็มีทุกข์แสนสาหัส เกิดความรักผิดพลาดก็ทุกข์แสนสาหัส อันเนี้ย เราเรียนมาหมดแล้วฟังมาหมดแล้ว แต่เมื่อถึงความจริงอ่ะ มันพ่ายแพ้กิเลสและความทุกข์หมดเลยหรือเปล่าล่ะ อันนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนมาหมดอ่ะมันก็ใช้ไม่ได้เลย มันก็คือ พ่ายแพ้กิเลสและความทุกข์หมดอ่ะ แล้วธรรมะที่แท้จริงมันคือเนี่ย ทำยังไงมันถึงมีกิเลสและความทุกข์ในใจเรา และอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดกิเลสและความทุกข์ความเศร้าหมอง และเมื่อรู้แล้วอะไรเป็นเหตุ เราก็สามารถดับเหตุนั้นได้ไหมนะถ้าดับเหตุนั้นได้ความทุกข์นั้นทั้งมวลทั้งมวลนั้นก็ดับลง ในขณะนั้น นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าคือธรรมะที่พระเจ้านำมาสอนถึงสี่สิบห้าปีก่อนดับขันธ์ปรินิพพาน ความทุกข์ในใจเรานี่แหละทุกปัจจุบันกิเลสและความทุกข์ในใจเรานี่แหละ ไม่ใช่ ในตำราไม่ใช่ในไฟล์เสียงของหลวงตา อันเนี้ยทั้งไฟล์เสียงทั้งที่หลวงตาโพสต์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์และโพสต์ของพระไตรปิฎกไป แล้วผู้ที่ไปเรียนมหาปริญญาเรียนพระพิธรรม อันเนี้ยมันเรียนมาเพื่อชี้ลงให้ ให้เห็นถึง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่ แต่ถ้าเรียนมาแค่สอบได้เป็นอะไรต่างๆเขาให้ ปริญญาอะไรก็ตามแล้วแต่เขาจะสมมุติ แต่ของอันนั้นยังไม่ใช่ของจริง ของจริงคือ ความทุกข์ในใจกิเลสและความทุกข์ในใจตัวเองอ่ะ มันสามารถดับได้ไหม ถ้ามันดับได้อันนั้นแน่ นั่นคือธรรมะที่แท้จริง ดังนั้นเนี่ยในพระไตรปิฎกที่ก็ที่โพสเป็นสั้นๆอยู่ตอนนึงที่เคยโพสไปที่บอกว่า ความรู้แจ้งในอริยสัจสี่นี่เนี่ยคือพ้นการเกิด จะพ้นการเกิดได้กับรู้แจ้งในอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนี่ ในใจตน ไม่ใช่ไปในตำรา แต่ต้องอาศัยตำราอาศัยคำสอนหลวงตาอาศัยคำสอนพระเจ้าอาศัยคำสอนหลวงตา เพื่อปฏิบัติเข้ามาถึงความจริง แต่ใน ในชีวิตความเป็นจริงของพวกเราทั้งหลายที่ปฏิบัติเนี่ยเท่าที่หลวงตาสังเกตดูคือ มันไม่ใช่อย่างนั้น คือเราปฏิบัติมาเอารูปแบบ มาเอามาเอาตำรา แล้วเวลาพอพอถึงชีวิตจริง เรากลับไม่ไม่เห็นสมุทัยอะไรเป็นเหตุให้ให้เกิดความทุกข์ความยึดมั่นถือมั่น เมื่อปฏิบัติเรากลับหนีความจริง เราไม่เห็นความจริงที่เกิดขึ้นในใจ แต่เราหนีความจริง ปฏิบัติในหนีความจริง หนีความจริงไง พอมีความทุกข์ในใจ เราคิดถึงเรารักอะไรเราห่วงใยอะไรที่ทำให้เกิดความเป็นทุกข์ แล้วเรามาอยู่วัดแล้วเราก็มโนเอา เหมือนบิ้วอารมณ์สร้างให้มันสบาย โปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าไม่คิดถึงอะไรไม่จำอะไรไม่ยึดอะไรไม่มีอะไรมีค่าต่อใจเราก็บิ้วอารมณ์ไปอย่างนั้นเนี่ย แต่มันไม่ได้เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไม่เห็นอริยสัจสี่มันก็อยู่ไปแบบว่าวันๆหนึ่ง สบาย ทำอะไรด้วยใจว่างเปล่าสบายทำอะไรด้วยใจว่างเปล่าสบายทั้งวันเพลินกินเพลินคุยกันเพลินสนุกสนานแม้แต่มาอยู่วัดพอออกไปในโลกก็เพลินไปในโลก แล้วแต่ชีวิตจริงๆความทุกข์ที่อยู่ในใจตัวเองกลับปิดบังไว้ เวลามาส่งการบ้าน มาส่งธรรมหลวงตา ไม่ได้เอาความจริงมาพูด ไม่ได้เอาความทุกข์ในใจของตัวเองมาพูดว่าเนี่ยมันทุกข์อยู่แล้วจะมันจะแก้ความทุกข์นี้ได้อย่างไร แต่มามีแต่ ถามเรื่องรูปแบบถามเรื่องธรรมะถามเรื่องในตำรา หลวงปู่องค์นั่นหลวงพ่อองค์นั่นหลวงตา อย่างนั้นพุทธเจ้าสอนว่ายังไงแต่ มีแต่ทำในตำราแต่ไม่ได้เอาความจริงมาพูดว่าที่ทุกข์อยู่เนี่ยในใจอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ แล้วจะแก้มาได้ยังไง แต่มาถึงมันน่ะทำยังไงจึงจะว่างเปล่า ทำยังไงจึงจะนิพพาน ไก่ความทุกข์ในใจตัวเองกบไว้ไม่ไม่ไม่เอามามโนไว้ให้มันว่างเปล่าไว้แต่เวลามามาถามมาพูดทำยังไงจึงจะนิพพาน ไอ้นิพพานมันคือความไม่ทุกข์ ความพ้นทุกข์ก็คือพ้นเนี่ยรู้แจ้งในอริยสัจสี่ แต่เนี่ยมันไม่ได้มาถามเรื่องอริยสัจสี่ไม่มาไม่ได้พูดเรื่องทุกข์กับความทำไงถึงจะพ้นทุกข์ ความไงจะสิ้นยึด แต่มาถามว่าทำยังไงจะนิพพาน จะได้สภาวะนิพพานทำไงได้สภาวะนิพพานว่างโล่งโปร่งเบาสบาย นั่นแหละคือสภาวะนิพพานที่เขาคาดหมายกัน มันไม่ใช่คำสอนพระเจ้าที่ว่ารู้แจ้งอริยสัจสี่นั่นแหละก็พ้นการเกิดพ้นจากความทุกข์ทั้งมวลได้ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราเนี่ยได้ประสบการณ์ตรงจากความทุกข์แล้วเราก็พ้นจากทุกข์นั้นได้นี่แหละคือประสบการณ์ตรงนั่นคือได้ได้รู้ธรรมเห็นธรรมมาแล้ว แต่แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นแค่ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ในชีวิตแล้วต่อไปต่อไปเราจะสามารถผ่านพ้นมาได้หมดไหม แค่นั้นเอง เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะหลวงตา
เออแต่เมื่อเราเห็นมันชัดๆอย่างเงี้ยว่าเราทุกข์ แล้วเราก็พ้นจากความทุกข์นี้ได้มันก็เป็นบทเรียนที่สำคัญเป็นประสบการณ์ตรง ต่อไปเราก็จะมีประสบการณ์ตรงมากขึ้น ว่าการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงอ่ะ ที่ว่าธรรมะเป็นการปฏิบัติธรรมคือเห็นอริยสัจสี่ในใจตน ในปัจจุบันขณะในปัจจุบันขณะ ไม่ใช่ ไป เห็นตามตำรา เห็นตามคำสอนที่เป็นรูปแบบจะเอาสภาวะนิพพานที่เป็นความว่างเป็นอะไรไอ้อย่างนั้นไม่ใช่นะมัน มันไม่ใช่ความจริงเป็นความลวงหลอกลวงตัวเองหลอกลวงผู้อื่น เข้าใจนะ
ค่ะกราบขอบพระคุณหลวงตามากค่ะ